ผมนะครับกับคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
มาเหรอ
มาครับ
มาต้องเห็นแล้ว มังกรเก้ามหามงคลครับโอ้โหวันนี้ชายสีเล่นหัว โอ้โห มาครับ นี่ฮะลอดหัวลอดหางครับเอาแล้วจับคู่มวยมาถูก เอาปัดมาปัดมาเอาไป
โอ้โห
แหม
นี่
นี่
นะครับ
สลับต้องเก่งเหมือนพ่อ
ก็ดูแล้วนะครับมีความสามารถได้เก่งรอบด้าน
ถูกต้องครับ
นี่ชายสี่
นี่ฮะ
นะครับขอบคุณบอสใหญ่ป๋าปกลูกชัยมงคลนะฮะ
โอ้โห พญามังกรโลดแล่นครับ
แล้วก็หัวหน้าเป้สิทธิ์มีครูครับแล้วก็เจ๊นัทบัตรตรง
นี่ครับแม่มีขดตัว
โอ้โห
เขาเรียกขดก้นหอยเลยนะ
ใช่
นี่เล่นมังกรเก้ามหามงคล
โอ้โห เล่นท่าประกวดเลย
แล้วมึง